ดูลูกฟุตบอลเด็กดิ
โอ้โห
นี่กี่ลูกนะ
มันจะแตกแล้วเหรอ
ครับ
ตาเตะเมื่อกี้นี่หรือเปล่า เออ
แต่อีกนิดเดียวแตกเลย
หนูสงสารไหม สงสารลูกบอลไหม ลูกบอลมันจะแตกแล้วอะ
ใครทำอ่ะ
ตาเล่เปล่า ถามสิ
ทำค่ะ ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นอยู่แล้ว
เหรอ เอ้ย เอาชิดกันสิ
นี่มานั่งตรงนี้เหรอ
นี่ฝาแฝดบ้านห้วยเตยนะคะ น้องปื้ม ไหนคนไหนปื้ม แล้วคนนั้นน้องเปรม ทำไมตัวไม่เท่ากันเลยอ่ะ กินไม่เก่งเหรอคะ พี่เปรมกินน้อยเหรอ อ๋อ แล้วพี่ปื้มกินเยอะเหรอ โอ้ เอาคนเดียวตอบคนเดียวเลยอ่ะ คนหนึ่งขี้อาย อยู่ชั้นไหนคะ ป.4 โอ้ แต่หน้าสวยนะ เออ หน้าสวยมาก เอ้ย น้องเพชรน้องพลอย น้องเพชรน้องพลอยล่ะ น้องเพชรน้องพลอย น้องเพชรพลอยอยู่ น้องเพชรน้องพลอยอยู่ ป.ไหน อยู่ ป.ไหนลูก โอ้ น้องเพชรน้องพลอยอยู่อนุบาล 2 เหรอ โอ้โห มาวันเดียวได้สองเลยอ่ะ
บ๊ายบายนะคะ
เออ